เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวเพ็ญประภาลิธิลี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ และปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนดอนหมู ตำบลนาแพง อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสองค่ะ แรงบันดาลใจที่ได้ทำแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยข้าว เรื่องข้าวประเภทต่างๆ เพราะผู้ปกครองเด็กระดับชั้นปฐมวัย ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก และเด็กๆได้สัมผัส และเรียนรู้การทำนาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ รวมไปถึงการบริโภคข้าวของเด็กๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ที่โรงเรียน หรือคนในท้องถิ่นส่วนใหญ่ก็บริโภคข้าวเป็นหลักอยู่แล้ว ส่วนปัญหาที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ คือเด็กระดับชั้นอนุบาล รู้จักแต่การกินข้าวเหนียว แต่ไม่รู้ลักษณะของข้าวเจ้ามีลักษณะอย่างไร แตกต่างกันอย่างไร ไม่สามารถอธิบายให้ครู หรือเพื่อนๆฟังได้ การปฏิบัติงานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ซึ่งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด ข้าพเจ้าจึงได้วิเคราะห์ว่า เด็กๆได้หยุดเรียน ได้เรียนเฉพาะทางออนไลน์เท่านั้น ทำให้เด็กขาดทักษะในเรื่องพัฒนาการด้านสติปัญญา ทักษะทางภาษา ด้านการคิด และผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำงานหาเงิน ไม่มีเวลาดูแลบุตรหลาน หรือส่งเสริมกิจกรรมต่างๆให้กับเด็ก ปล่อยให้เด็กเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นระยะเวลานานๆ ส่งผลเสียต่อพัฒนาการทางด้านภาษา ด้านสติปัญญา ทำให้เด็กมีสมาธิสั้นลงอีกด้วย และสถานการณ์โควิด ส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วยค่ะ สำหรับโรงเรียนดอนหมู เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เปิดรับสมัครนักเรียนระดับปฐมวัยตั้งแต่อายุ สามถึงหก ขวบค่ะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนใช้หลักสูตร การศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ เป็นการจัดการเรียนการสอนในลักษณะการอบรมเลี้ยงดู เน้นพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาตามวัย และความเหมาะสมแต่ละบุคคลค่ะ มุ่งเน้นการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมและสอดคล้องกับท้องถิ่น การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย จัดในรูปแบบการบูรณาการผ่านการเล่น เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง โดยสอดคล้องกับความพร้อม วุฒิภาวะ ความสนใจ ความต้องการ และความสามารถของเด็ก สร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมให้เด็ก เกิดการเรียนรู้ กระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็น อยากเล่นอยากทำ อยากค้นคว้า อยากทดลอง และแสดงความรู้สึก พร้อมที่จะเปิดเผยตนเองให้มากที่สุดค่ะ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดกิจกรรม เสริมประสบการณ์ เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ในหน่วยข้าว เรื่องข้าวประเภทต่างๆ โดยการจัดกิจกรรมรูปแบบการมีส่วนร่วม เน้นลงมือกระทำ โดยมีการนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นสอน ขั้นสรุป และประเมินพัฒนาการเด็กหลังจากจบกิจกรรมค่ะ โดยวิธีการสังเกต บันทึกผลในแบบบันทึก จากการประเมินพบว่า เด็กสามารถบอกประเภทของข้าว และลักษณะของข้าวแต่ละชนิดได้ ฟังและสนทนาโต้ตอบได้ ทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ สุดท้ายข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่เข้าร่วมการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ